ที่ท่านได้มีเมตตานะครับได้นำอาหารช้าง
ครับผมสวัสดีครับผมในช่องพลายนะครับผม
มามอบให้กับช้างหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อันนี้นะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม
ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เลี้ยงช้างครับ วัดป่าเจียนครับผมก็มาถึงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ กำลังทำพิธีนะครับผม
ครับท่านดร.สิริโรจนพฤกษ์นะครับประธานเจ้าที่บริหาร บริษัทคอมลิงก์จำกัดนะครับ
ครับ มาเยอะมากนะครับผม
วันนี้ท่านได้มีเมตตาจิต อันสูงส่งนะครับที่ท่านได้มา มอบ
ก็
อาหารให้ชาวช้าง
จะมีพลายทองคำกับพลาย
เลี้ยงช้างนะครับโดยผ่านวัดป่าอาเจียง
เต็มท่านสันเมืองครับถือป้ายนะครับผม
นะครับโดยประสานงานผ่านดร.
ต้อนรับคณะของท่านนะครับผม
พระครูสมุหารปัญญาทโร เจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียงบ้านหนองบัวหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะครับที่
ก็ถ่ายชมบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ช่องเล็กมาครับ นี่ครับ โอ้
อาเจียงช้างทุกเชือกนะครับที่มาร่วมวันนี้นะครับอย่างไรก็
ช้างเยอะครับผมช้างเยอะ
อาเจียงแล้วก็จีจาไปทุกเลยกับเพื่อนนะจีจาที่กอไก่เดียวก็ไอ้พื้นรางวัลพื้นบางเดียวก็พลิกพยายามไปใจดิ้งพื้นไปพื้นไปดิ้งก็บางทีเราดิ้งมันคู่กันระเบียบเด้อ ระเบียบ
เป็นไงครับร้อนไหมควาน
นะครับ เดี๋ยวทางดรครับเรียนเชิญท่านดร
สุดๆเลยครับ
สิริทัศน์โรจนพฤกษ์นะครับประธาน
ควานพลายทองคำครับ ร้อนนะครับ
ฝ่ายบุคคลนะครับบริษัทคอมพิวจำกัดบริหารเจ้าหน้าที่เนี่ยครับก็ถ่ายรูปนะครับกับป้าย เรียนเชิญครับท่านครับ เรียนเชิญคณะนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ครับผม เรียนเชิญ
ก็
ที่มาถ่ายรูปกับป้ายนะครับ
ณที่เดินทางมากับท่านก็ อยากเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม
ช้างดินช้างช้างเล็กช้างน้อยทั้งสองกับน้องไงที่ยืนไปกลางระวังเก่ง ช้างที่เหลือยืนไปกลางด้วยไปกลางข้างหลัง เรียนเชิญคณะทุกท่านนะครับที่เดินทางมาครับจากท่านดร.สิริทัศน์ นะครับท่านดร.นิวัฒน์นะครับ ท่านดร.สิริทัศน์โรจนพฤกษ์นะครับ
เป็นไงครับผม
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคอมลิงก์จำกัดนะครับ
ร้อนเหรอ
นิมนต์
ก็จะถ่ายภาพ
ถ่ายรูป
ไว้นะครับเป็นที่ระลึกนะครับผม
ข้างหน้าข้างหน้าย่อข้างหน้า น้องแอมมาลูกมา
โอ้เป็นภาพที่สวยงามมากครับหาดูยากครับผม
คณะ เจ้าที่ทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับถ่ายรูป เป็นที่ระลึกนะครับ
ก็จะมาเยอะเหมือนกันนะครับ
กราบนิมนต์ดร.พระครูสมุหารปัญญาธโรนะครับเอา
คันรถบัสนะครับผม
วัดป่าอาเจียง ครับ
เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
กับพระ ครูชื่นนะครับ ขออนุญาตนะครับขอหลีกทางหลวงพ่อนิดหนึ่งนะครับ
ก็ใช้ช้างเป็น background นะครับอยู่ข้างหลังครับผม
หลวงพ่ออยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ด้านหน้านิดหนึ่งนะครับ หลวงพ่อดร.พระครูสมุหารปัญญาธโรนะครับ พระครู
อ๋อวันนี้ก็จะมีหลายช่องนะครับผม
อาจารย์ที่ทุกท่านครับที่มาครับเรียนเชิญครับท่านผู้กำกับนะครับท่านเจ้าที่ตำรวจนะครับคณะนะครับ
อ๋อครับเก็บภาพ ไว้ที่แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผม ครับ นี่ก็พลายสตังค์นะครับผม แล้วก็บรรยากาศช้างครับกินอาหารอยู่นะครับผม นะครับตอนนี้ช้างก็ กินอาหารช้างครับ เสร็จแล้วครับก็ให้ช้างไปกินอาหารนะครับผม มาครับ นี่ก็ พลายอังกับพลายนิ่งนองครับผม อยู่ครับมาแล้วรูปรอ รูปรอครับ พลายอามครับมากับควานครับ
ครับตอนนี้ก็คณะนะครับ
แล้วก็พลายนิ่งนองครับ
กำลัง
คู่เฟสนะครับผม
เลี้ยงอาหารนะครับ
ใช้คนละควานครับโอ้โห
ช้างนะครับ
คนทวนสมบูรณ์นี่มากเลยนะครับผม นิ่งนองกี่ปีแล้วนิ่งนองครับผม
ก็
โอ้ย11 ปีครับ
นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่
เคยมีลูกไหม โอ้ยเคยมีลูกใช่ไหมครับ
คณะเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับ
อ๋อครับ
ท่าน
แล้วพระอาม
ดร.
เป็นเกย์ทั้งสองเหรอ
สิริพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับบริษัทคอมลิง
อ๋อ คู่จิ้นเหรอ
นะครับท่าน ดร.นิวัฒน์
อามกี่ปีแล้วพายอามครับ
เชษอริยวงศ์นะครับในคณะนะครับที่มีความเมตตา
20 นี่น้องเป็นพี่เหรอ อ๋อน้องเป็นพี่ปีหนึ่ง
ที่มาเลี้ยงอาหารช้าง
แต่ดูไปแล้วเหมือนกับพลายอามจะสูงกว่าหรือยังไงเท่ากันเนาะ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งช้างนะครับที่มาร่วมโครงการการเลี้ยงนี้ส่วนมากก็
ความสูงกว่านิดนึง แต่นี่น้องจะอ้วนกว่าเนาะ
เป็นช้างเลี้ยงนะครับของชุมชนนะครับ บางช้างก็ประสบปัญหาในเรื่องของโควิด -19 เป็นช้างที่ตกงานนะครับจากปางช้างแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับทั่ว
นี่น้องนะแต่ว่า พลายอามจะเพียวเนาะ เพียวครับผม ก็รูปหล่อทั้งสองเชือกครับ หล่อคนละแบบนะครับผม
ประเทศนะครับก็ปิดปางช้างปิดการท่องเที่ยว ทำให้ช้างนั้นมีความเดือดร้อนนะครับเรื่องอาหารการกินนะครับ
ทั้งช้างทั้งคนครับผม
ก็
ครับผมทั้งช้างทั้งคนครับหล่อคนละแบบครับผม
วันนี้ช้างดีใจเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะครับที่คณะของท่านได้
อามก็สูง
มีความคิดและนึกถึงช้างนะครับสงสารช้าง
เพียวนะครับส่วนนิ่งนองก็ ล่ำบึกนะครับผม
นะครับได้ นำอาหารมา เลี้ยงนะครับซึ่งตอนนี้รถอาหารก็ยังมาไม่ครบครับยัง
นี่ครับโอ้ ก็ย้อนแสงนิดนึงนะครับผม
เพิ่งจะเดินทางมาถึงอีก10นาทีก็จะเดินทางมาถึงอีกคณะหนึ่ง
นี่ครับนิ่งนองครับ โอ้
ขอเรียนเชิญนะครับคณะครับเรียนเชิญขึ้นที่ศาลาเอราวัณชั้น2นะครับรับประทานน้ำดื่ม
ดูท้ายนะตึบเลยครับนิ่งนองครับผม
กราบ
นะตึบเลยครับ
พระประธานครับ พระพุทธรูปของงาช้าง พระบรมสารีริกธาตุนะครับประจำวัดป่าเจียงนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับกับคณะและก็ เป็นเกียรติยิ่งกับทางวัดป่าเจียงนะครับ ที่มีโอกาสได้ต้อนรับ
ก็ถ่ายชมกันบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ
คณะท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับเรียนเชิญครับผม
นี่ครับช้างเยอะแยะเลยครับผม อาหารก็เยอะแยะเลยครับ
ช้างครับอาเจียงก็จาเลยจาเลย
เยอะมากเลยครับผมอาหารช้าง ทั้งช้างทหารนะครับ
คณะแล้วก็เบอร์เรียนนำเชิญเบอร์แล้วมาแล้วก็ผู้มาจา
เยอะแยะมากเลยครับผม
ก็
อิ่มน้ำสำราญเลยครับวันนี้ทั้ง
สไลด์วันนี้เป็นศาลา
ช้างทั้ง ผู้ที่ เลี้ยงอาหารช้างในวันนี้นะครับผม
ออกแบบโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ อย่างนั้นเนี่ยส้มจีเด้อเนี่ย คนขนาดนั้นลมดูหัวเนาะไว้ทางซ้ายเอ้ย จายงจายงให้ดิ่งกระดองให้ไปทุกคนเอาเลี้ยวเนาะดิ่งมากันกุยแล้วดิ่งมอไปดิ่งก็คนเอาเลี้ยวของตามแล้ว
นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมให้ฟรีทุกท่านนะครับผม
อย่าเฝ้า
รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
ให้คณะขึ้นกลับก่อนไหนบ่พี่น้อง
อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ